แน่กดไลค์หรือยังจ๊ะ ถ้ายังไม่ได้กดกดด้วยนะจ๊ะ ก็ขอกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับ เอาละ เริ่มคลิป อี อ้าว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผม อยู่กับคนที่มันชื่อว่ากัปตันนะครับ มีแขกรับเชิญก็คนชื่อว่า I don't care นะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าไม่ได้ยินต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้คุยเรื่องนี้นะครับ โอเค เริ่มเกมครับ อูอีอาอีอูอีอา
แกว่ายังไงนะ
เปล่าครับ <laughs> ถ้าทุกคนไม่ได้ยินเสียงต้องขออภัยด้วยนะครับ อ้าว เริ่มเกมเอายายสมศรี <laughs> ยายสมศรี
สวัสดีค่ะ คุณยาย คุณยายคุณยาย
<laughs>
คุณยาย คุณยายเดี๋ยวขอข้าวเหนียวหน่อย
คนที่เป็นใส่ชุดสีขาวๆนะครับ คนนี้คือเพื่อนที่เป็นแขกรับเชิญนะครับ โอ้โห
ง่ายกว่าตายเลย
เก่งมากเลยล่ะเลยขอเพิ่มเสียงนะครับ โอ๊ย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 ยายตายยายจะตายยายกินนะยายกิน <laughs> อย่าปล่อยหนามมาจ้วมันเจ็บ
เรียบร้อยตุยยี่
โอเคตายต่อหน้าต่อตาเลยครับแขกรับเชิญ
<laughs> ก็เลยเวลาจะเล่นเป็นตัวไหนนะคะ คือโดนลุมเซิงตลอดเลย
เธอได้ดูฉันอยู่ปะ
อะไรนะ
เธอได้ดูฉันอยู่ปะ
ไม่ได้ดูอ่ะขอดูหน่อยโอเค
ดู โอเคดูไปดูเลย
ไม่ได้
ไม่ได้เห็นกล้องของแขกรับเชิญนะครับ เป็นจากแขกไม่ได้จากแขกรับเชิญก็เป็นแขกไม่ได้รับเชิญแทนละ
หรือว่าอะไรนะ
เปล่าครับไม่มีอะไรครับ
เดี๋ยวสักบัตรเลย
<laughs> โอ้ย ถ้าได้ยินเสียงไอต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ
ขา
โอ้โหตัดหน้า
คุณยายสมศรีขอข้าวเหนียวหน่อย
บอกมีไอตายไปแล้วเหรอ หนูตายไปแล้วนะลูก อย่าปล่อยหนามมั่วจั่วมันเจ็บ
เอามาถวายหนูเอามาถวายหนูก็ได้ค่ะ
โอ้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 ยายเจ็บครับยายเจ็บครับเยี่ยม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 คุกกี้อร่อยจัง
ยาย ยายยายไม่ได้ติดตาม ใช่หรอ
<laughs> ยายสมศรีครับ รู้ไหมอะว่ายายสมศรีอะเขาเป็นผู้ชาย
ไม่จริง
เขาเปิดหน้าแต่เป็นผู้ชายโอ้ย บอกอย่า
อย่าบ้าก่อน
บอกแล้วอย่าเสกน้ำอย่าเอาหนามมาเล่นมันเจ็บ เนี่ย
เราเป็นเกย์นะ
ครับ ใครมีทิศธาตุยงครับ
เออเรียกค่ะ
อย่าปล่อยหนามมั่วจั่วมันเจ็บ ไหนดีอ่ะเดี๋ยวให้เอาดีไป เอา
ชูเชีย
มันไม่มีแล้วอะถืออะไรหรอ
E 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 O E O
ต่อหน้าต่อตา เดี๋ยวมาซ้ำศพอ่ะ ระวังนะเอลเลียดหลานละหลานรักของยายเอลเลียดระวังนะจ๊ะ
E อ่าไป
ไม่เป็นไรจ้าหลานยายสบายดี มันล่อยายใช่ไหม มันล่อยายใช่ไหมหลานได้ โอเคมันไม่ล่อยาย
เรา ใช้เกสโชว์สองด้วยเหรอ
จ้าจ้า ดิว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 
เราเล่นเป็นเพื่อน เป็นหนามยายเป็นหนามเป็นหนาม
เดี๋ยวขอจบ
อะไรอ่ะยาไว้
เดี๋ยวขอหยุดคลิปแป๊บนึงนะจ๊ะ จะตายอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องแล้ว เออตายอยู่ดิ ขอหยุดคลิปแป๊บนึงครับ ผมตายแล้วค่ะทุกคน มาดูแขกรับเชิญของผมกัน หรือแขกไม่ได้รับเชิญ
ฮะ
ป่าครับ
พูดดีๆ
แขกรับเชิญ
แม่โดนตบที่โรงเรียน แม่โดนตบที่โรงเรียนนะ
ขับอย่างกับยายอ่ะ
ผมขับ เราขับอร่อยนะ
อร่อยมากๆ
ใครอ้วน
ขอข้ามเลยครับทุกคนหนูขึ้นไม่ยาวๆยายสมศรีกลับมาละM150 อยู่ไหน
ไม่รู้
จะตียายเลยลูกยายตีไม่เป็น อย่ามาตียายเลยลูกยายสู้ไม่เป็น แต่ยายตีเป็น ขอโทษด้วย ส่งโดนแทนเลย ระวังนะจ๊ะหลานเลยเดี๋ยวตายนั่นล่ะ
นี่ว่ะ
เก่งมากเลยจ้าหลาน ตายขึ้นมายายไม่รับประกันนะจ๊ะ <laughs> เออไม่โดนดิ <laughs> โอ๊ย ไอ้นี่มันทำแกคนแก่นี่หว่า150ใครมีบ้างจ๊ะ เรียบร้อยหมดนะ เราเล่นเดี๋ยวไปข้างล่างก่อน โอ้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 ยายตายแน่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  ยายตาย มันเล็งยายเลยอ่ะพอยายจะตีมันยายตีมัน เออ เรียบร้อยครับ
ยายซื้อ KFC มากินเลย
<laughs> อ้าว มันมีไอ้หน้าเหลี่ยมอยู่ด้านหลังเธอ
ก็แบบเออวะ
แมปอื่นโอ้ฉันอัด Forsaken นะจ๊ะ ฉันอัด Forsaken อยู่นะ โอเค
แล้วไงแน่
เดี๋ยวจะย้าย map นะครับเป็นอีก map หนึ่งนะครับแต่เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวจะจบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอนะครับอีก จะมีอีก map หนึ่งนะครับที่เรียนแบบชื่อว่า Forsaken นะครับเตรียมตัวดู ก็มาอยู่ในหน้า map ของ Forsaken แล้วนะครับ เนี่ยครับ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะได้เห็นยาสมศรีไหมแน่นอนว่ามีครับ
เออ ยับบี
แน่นอนว่ามีครับ
คุณไฟผู้รอดชีวิตหน่อย
อันนี้แบบคนเล่นเยอะนะครับผม เหตุผลที่คนเล่นเยอะเพราะว่ารู้ไหมครับ
เราจะกอบกู้ skin วีโรนิก้าแล้วก็ เราจะกอบกู้ skin วีโรนิก้าแล้วก็วีโรนิก้า
วีโรนิก้าแล้วก็วีโรนิก้าอีกรอบนึงเหรอ วันนี้จะขออัดยาวนะครับ ยาวๆไปเลย1 ชั่วโมง อร่อย
เอาจอห์นดูมา โอเคเรากอบกู้ได้ทั้งหมดสองตัวละ
ไม่เอายายสมศรีเหรอ
ไม่อายสมศรีไม่เอาอ่ะ
มันมีกระบี้ด้วยน่ารักจ้ะ มีโซนิกร่าง 2011 ด้วย แล้วราคามันคือ 2011 ด้วย เพื่อเสียเวลาขออนุญาต
วาเดนเศร้า
คนอื่น
วาเดนเศร้า
อ่ะเดี๋ยวอัดเลยนะ นี้ใครอยากลองไปเล่นก็ ชื่อว่า Foot Second นะครับ FOOT ก็ Second นะครับ ใครอยากเล่นก็ลองไปเล่นได้เลย Slasher ยายสมศรีกลับมาแล้วจ้า
โอ้ยกาบี้
เออน่ารัก เออ M150 เตรียม speed หนีผีแล้วจ้ะ
ยายช่วยหนูด้วย
Yes เอาเลยลูก ตัวไหนลูก ให้กับบี้เองลูกให้กับบี้เอง อุ้ยน่ารักจังเลย M150 เตรียม speed หนีผีจ้ะ
อันนี้ใส่เอาชีวิตรอด
เอาไปลูก เอาไป
ยาย
เอาไปเลยลูก
หนูพังเหรอแค่ก็สีหนูพังเลย
โอ้โห พร้อมกันเลย กินไก่ดีกว่าไอ้กิน มันบั๊กเหรอหลาน
ไม่รู้ หลานไม่รู้ค่ะ ไม่จบ ช่วยด้วยใครช่วยช่วยที โอ้ยมันไล่หนูเฉยเลย
กล่องข้าวเหนียว
อะไรเหรอคะยาย
เอากล่องข้าวเหนียวไปหลาน สุขสันต์วันเกิดค่ะหลาน กล่องข้าวเหนียว เอ้ยอย่ามาเล่นสเก็ตบอร์ดในบ้านออกไปเลย อย่ามาเล่นสเก็ตบอร์ดในบ้าน ไป
ค่ะยาย
ไม่ต้องทำโทษหน่อยแล้วมันนี่เลย โอ้ยเด็กเปรต ใครก็ได้พี่เจ๊กจ้า
ใครก็ได้ช่วยหนูที
ช่วยยายก่อนไหมจ๊ะหลานเอ้ยหลานเอ้ยช่วยยายก่อน ช่วยยายด้วย ยาย ช่วยยายด้วย ยายจะตายแล้ว ยายสิตายแล้ว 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 ไอ้นี่มันรังแกคนแก่ ไอ้นี่มันรังแกคนแก่ รังแกคนแก่นิสัยไม่ดีนะจ๊ะ อย่าไปทำตามกันนะจ๊ะ โอ้โหสตีฟนิสัยไม่ดีแย่งของขนม
เออ
อร่อยว่ะ
โอ้ยตาย
อร่อย ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนไอ้นี่ด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิป เอาละถึงเวลาปิดคลิปแล้วนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมมาถึงตอนนี้